สวัสดีค่ะ ดิฉันกิฟฟี่ค่ะ วันนี้ดิฉันขอเป็นตัวแทนพาทุกท่าน ไปทำความรู้จักกับบ้านสีฟ้าของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ก่อตั้งมาเกือบ 20 ปีแล้ว เราจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากกว่า 2,000 รายการ ทั้งผลิตภัณฑ์นำกระแส ผลิตภัณฑ์ในกระแสนิยม ผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวัน และผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่ม ที่มีคุณสมบัติโดดเด่น เราค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เหมาะสมกับคนเอเชียโดยเฉพาะ ขณะเดียวกันก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งออกจำหน่ายใน 40 ประเทศทั่วโลกอีกด้วย ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนมีคุณภาพสูง เพราะเราคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด จากทั่วทุกมุมโลก และนำมาผลิตในโรงงานของเราเองทำให้สามารถควบคุมกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐาน และควบคุมต้นทุน ไม่ให้สูงเกินไป ดังนั้น นอกจากคุณภาพดีแล้ว ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนจึงมีราคาที่ไม่สูงค่ะ กิฟฟารีนมียอดรวมผลประกอบการจนถึงปัจจุบันอยู่ที่ 57,000 ล้านบาท ซึ่งเราได้มอบเงินปันผล กลับคืนสู่นักธุรกิจกว่า 26,800 ล้านบาท หรือประมาณ 47% นับว่าสูงมากเลยนะคะ ท่านสามารถสมัครเป็น member กับเราในอัตรา 180 บาท ทันทีที่สมัครท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของกิฟฟารีนร่วมกันกับเรา โดยท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูก ที่อยู่ภายใต้การดูแลจากบริษัทแม่ เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจสำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ดังนี้ค่ะ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด 25% หากท่านชื่นชอบสินค้าที่มีคุณภาพของเรา ท่านสามารถชวนเพื่อนๆมาสมัครเป็น member ต่อจากท่าน โดยเราจะเรียกท่านว่า upline หรือผู้แนะนำ และเรียกเครือข่ายของท่านว่า downline สายสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเครือข่ายของท่าน เรียกว่าลิขสิทธิ์เครือข่ายค่ะ ลิขสิทธิ์เครือข่ายเป็นจุดเด่นที่ทำให้กิฟฟารีนแตกต่างจากบริษัทขายตรง บริษัทอื่นๆในโลก เพราะท่านสมัครเพียงครั้งเดียว 180 บาท แต่ท่านจะถือเป็น member กิฟฟารีนตลอดชีพ โดยไม่ต้องต่ออายุและไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนอกจากนี้ เครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่ท่านสร้างไว้ ก็จะคงอยู่กับท่านตลอดไป เราจะไม่ตัดใครออกจากสายงานของท่านเลย ไม่ว่าบุคคลนั้นจะซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียว นานๆซื้อครั้งหนึ่ง หรือซื้อเป็นประจำ ดังนั้นเครือข่ายก็จะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันลดลงค่ะ ท้ายที่สุด เครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ ยังถือเป็นมรดกที่สามารถส่งต่อแก่ลูกหลานได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่าสมัครเป็น member เพียง 180 บาท ท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย แต่นอกจากจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภคแล้ว ท่านยังสามารถเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบนักธุรกิจได้อีกด้วย แต่จะมีรายละเอียดอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ